ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่ 313 จะฆ่าหรือไม่ฆ่าดี ผิดแล้วเป็นข้าเองที่ต้องการล้มล้างตระกูลหลงของเจ้าและเป็นตระกูลหลงของเจ้าต่างหากที่สร้างความพินาศให้ตัวเอง น้ำเสียงของเจียงหลีราวกับว่าทะลุผ่านท้องฟ้ายามค่ำเข้าไปในหูของทุกคนในตระกูลหลงหลงเทียนเผิงตัวแข็งที่สายตาที่มองไปยังจักรพรรดินีสาวเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน ฆ่ามันนน เมื่อเจียงหลีออกคำสั่งเหล่าลูกธนูที่เตรียมไว้ก็ยิงออกไปพร้อมกันมุ่งตรงไปยังทุกคนในตระกูลหลง ฆ่ากันเองหรือ นอกเหนือจากการฆ่าคนของตัวเองในเส้นทางนี้แล้วมันจะทำเยี่ยงไรได้อีกเล่า เกรงว่าเมื่อกำแพงถูกทำลายโดยการฆ่าฟันกันเองคนตระกูลหลงที่อยู่ข้างในก็ตายไปเกือบหมดแล้ว หลงเทียนเผิงหันหน้าไปทางท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยลูกธนูและมองไปที่หญิงสาวด้วยสีหน้าเย็นชาเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าจักรพรรดินีสาวผู้นี้ไม่อาจต่อกรได้ง่ายอย่างที่คิด การสังหารเกิดขึ้นอย่างเงียบๆในบริเวณเส้นทางตรงไปยังพระราชวัง ตระกูลหลงจัดเตรียมมาเป็นเวลานานเพื่อรอวันนี้แต่พวกเขากลับไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเจียงหลีคือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง การแย่งชิงอำนาจในวังนั้นทำให้คนรู้สึกหน่ายแหนงเป็นที่สุดเจียงหลียืนบนกำแพงอย่างเคร่งขรึมสีหน้าดูโดดเดี่ยว ผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลหลงวิ่งกรูเข้ามาหวังจะฆ่านางแต่ถูกเงาที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดหยุดไว้ เจียงหลีเหลือบมองสนามรบที่กำลังดำเนินอยู่อย่างเฉยเมยภายในใจไม่มีคลื่นแห่งชัยชนะเรื่องเช่นนี้ไม่ได้ทำให้นางมีความยินดีเลยจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับตระกูลหลงในวันนี้ล้วนเป็นสิ่งที่เขาเลือกด้วยตัวเขาเอง เพื่อจะสงบความโกลาหลนี้ตำแหน่งของนางในราชวงศ์จยาเซียนก็จะไม่มีใครโค่นล้มได้ ในฐานะจักรพรรดิที่ทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนตราบใดที่นางสามารถนำประเทศและประชาชนให้สู่ความสงบสุขได้ใครจะสนใจว่าเป็นบุรุษหรือสตรี ต่อให้จะมีผู้ที่ใจโลภมากก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้ซึ่งคนช่วยเหลือและยากที่จะกลับมาได้ เมื่อเสียงการสังหารค่อยๆเบาลงเจียงหลีก็หันหลังกลับและออกคำสั่งขณะเดินออกไปด้านนอกคนที่เหลือขังมันไว้ก่อนแล้วค่อยประหารชีวิตพรุ่งนี้ ก่อนที่จะลงมือ นางได้สั่งการล่วงหน้าแล้วว่าต้องเก็บประมุขตระกูลหลงไว้ก่อนเพื่อข่มขู่ผู้คนโง่เง่าที่มีใจก่อกบฏในราชวงศ์ยาเซียน การกบฏที่ได้ไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าได้ดำเนินการในเวลามืดค่ำ มันควรจะกล่าวว่ายังไม่ทันที่ได้เริ่มก็ต้องมาสิ้นสุดลงเสียแล้วถูกบีบจนตายในฝ่ามือของจักรพรรดินียาเซียน เมื่อฟ้ารุ่งสางอวิซูและลู่จ้านนำคำสารภาพที่ถูกสอบสวนในยามค่ำคืนและความสัมพันธ์ระหว่างหลายฝ่ายพร้อมด้วยหลักฐานของตระกูลอื่นๆที่น่าสงสัยมาเข้าเฝ้าเจียงหลี เจียงหลีไม่ได้นอนทั้งคืนเพิ่งเสร็จจากการฝึกฝนไปเมื่อ นางมองกองกระดาษที่ทั้งสองคนยกมาหลับตาลงอย่างปวดหัวของพวกนี้พวกเจ้าจัดการเองก็พอแล้วไม่ต้องนำมาให้ข้าดู ฝ่าบาทยังไงท่านพระองค์ก็ต้องลงลายพระหัตถ์ก่อนเพคะอวิสูไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดี ลู่จ้านก็ถามขึ้นว่าคนตระกูลหลงถูกขังอยู่ในคุกหลวงรอให้ฝ่าบาทตัดสินโทษ เจียงหลีประคองศีรษะขึ้นดวงตาจับจ้องไปยังกองฎีกาเหล่านั้นมืออีกข้างพลิกไปมาอย่างสบายๆนางถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างว่าราชกิจในวันนี้บ้าง ทุกอย่างยังสงบดีพะยะค่ะลู่จ้านตอบ เจียงหลีเอามือวางบนกระดาษเหล่านั้นและเงยหน้ามองทั้งสองนำหลักฐานที่รวบรวมได้เผยแพร่ไปทั่วแผ่นดินทุกคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ต้องจัดการให้หมดตระกูลของพวกเขาต้องตรวจสอบอย่างละเอียดและต้องถูกยึดคืนทรัพย์สิน เพคะ พะยะค่ะ ทั้งสองพยักหน้า แล้วตระกูลหลงละเพคะอวิซูเอ่ยถามเสียงแผ่ว เจียงหลีรีตาลงครู่ต่อมาก็กล่าวกับอวิซูว่าเอากระดาษและพู่กันมาอวิซูก้าวไปข้างหน้าวางกระดาษให้เจียงหลีหลังจากฝนหมึกแล้วนางจึงยื่นพู่กันที่จุ่มหมึกให้กับเจียงหลี เจียงหลีเขียนลงบนหนังสือสักพัก ไม่รอให้อวิซูและลู่จ้านได้เห็นชัดเจน นางก็ทิ้งพู่กันลงแล้วออกคำสั่งกับอวิซูว่าส่งคนไปที่จวนตระกูลหลงให้หลงจิงอ่านจดหมายส่วนจวนตระกูลหลงอย่างเพิ่งทำอะไรแล้วให้หลงจิงตอบจดหมายก่อน เพคะอวิซูพับกระดาษให้เรียบร้อยและถอยออกไป เจียงหลีมองไปที่ลู่จ้านมุมปากของลู่จ้านโค้งขึ้นแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำส่วนข้าจะไปจัดการเรื่องอื่น ภายในจวนตระกูลหลงหลงจิงยังอยู่ในเรือนของตนใช้ชีวิตอย่างเอื่อยเฉื่อย จวนตระกูลหลงเงียบสงัดทั้งคืนหลังจากฟ้าสางก็ไม่มีข่าวการเปลี่ยนแปลงของราชสำนักเขาดูไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยและยิ่งไร้ซึ่งความกังวล ความเฉยชาของเขาทำให้อาเฉวียนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี คุณชายจริงอยู่หรือไม่ ทันใดนั้นก็มีเสียงถามดังมาจากนอกเรือน เสียงนี้ไม่คุ้นหูเลยอาเฉวียนสะดุ้งโหยงลนลานรีบเดินออกจากประตูหลงจิงได้ยินเสียงนี้ก็วางของในมือลงเช่นกัน พวกเจ้าเป็นใครกันเข้ามาได้อย่างไรเมื่ออาเฉวียนเห็นคนข้างนอกก็เอ่ยถามกระโชกโฮกฮาก เซียวเซียวยืนอยู่ที่ด้านหน้าด้านหลังเขาคือกองทัพที่ตรวจยึดจวนตระกูลหลงใบหน้าต่างนิ่งขรึมและเคร่งเครียดเป็นอย่างมาก เมื่ออาเฉวียนเห็นสถานการณ์เช่นนี้หัวใจของเขาก็เต้นรัว เซียวเซียวหยิบจดหมายที่เจียงหลีเขียนออกมาแล้วกล่าวกับอาเฉวียนว่าฝ่าบาททรงมีจดหมายลายพระหัตถ์ที่ต้องมอบการมอบให้คุณชายจิ่งขอให้ท่านออกมารับด้วย นี่มันอาเฉวียนลังเลเล็กน้อย มอบให้อาเฉวียนเถอะเสียงหลงจิงดังขึ้นมา เซียวเซียวขมวดคิ้ว อาเฉวียนยืดเอวขึ้นตรงทันทีแล้วพูดกับเซียวเซียวว่าเอาจดหมายมาให้ข้าข้าจะนำไปให้คุณชายพวกเจ้าพวกเจ้าจะบุกเข้ามาโดยพลการไม่ได้เด็ดขาด เซียวเซียวยิ้มเย็นก่อนที่ฝ่าบาทจะออกราชโองการจวนตระกูลหลงถูกปิดล้อมเอาไว้แล้ว หลังจากพูดจบเขาก็ยื่นจดหมายในมือให้อาเฉวียน อาเฉวียนรับมาแล้วรีบหันหลังเดินจากไป หลงจิงรับจดหมายจากอาเฉวียนแล้วจึงให้อาเฉวียนถอยไปรอนี่เป็นครั้งแรกที่เจียงหลีเขียนจดหมายถึงเขาตอนที่เขาแกะมันออกเขาดูระมัดระวังและรอบคอบเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเปิดจดหมายดูมีเพียง3คำเท่านั้น ฆ่าหรือไม่ หลงจิงหรี่ตาลงทันทีเขาอ่านเนื้อหาจดหมายในใจทันใดนั้นเขาก็หัวเราะออกมา จากนั้นเขาพึมพำกับตัวเองท่ามกลางสีหน้าฉงนสงสัยของอาเฉวียนเจียงหลีณเจียงหลีเจ้ากับลู่เจี้ยเกิดมาเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันจริงๆรู้อยู่แก่ใจแต่ก็ยังจะบีบบังคับข้า คุณชายจิ่งฝ่าบาททรงให้ท่านตอบจดหมายกลับเสียงของเซียวเซียวดังขึ้นอีกครั้ง อาเฉวียนมองออกไปนอกเรือนม่านตาของหลงจิงหดเล็กลงอีกครั้งเขามองไปที่ตัวอักษร3คำบนจดหมายเขาจะทำลงได้อย่างไร เจียงหลีมอบชะตาลิขิตของตระกูลหลงให้กับเขา ฆ่าหรือไม่ หลงจิงยิ้มเจือนๆราวกับมีชีวิตมาหลายปีแต่ไม่เคยต้องเผชิญกับสถานการณ์ยากเข็ญที่จะเลือกไม่ได้เช่นนี้มาก่อน ไม่ฆ่าตระกูลหลงจะรอดจากความตายจริงๆหรือ ส่วนคำตอบนางรู้ดีอยู่แล้วแต่ต้องการให้เขาเลือก หลงจิงยกมือขึ้นช้าๆกัดปลายนิ้วตัวเองจนแตก คุณชายอาเฉวียนมองเขาด้วยความตกใจ แต่เห็นเพียงเขาใช้นิ้วที่เปื้อนเลือดค่อยๆใช้แรงเขียนอีก 2-3 ขีดลงไปที่ไหนสักแห่งบนกระดาษจดหมายนั้น อาเฉวียนหลงจิงยัดกระดาษจดหมายกลับเข้าไปในซองแล้วยื่นให้เขาส่งจดหมายกลับไปเถอะ ขอรับอาเฉวียนรับด้วยมือทั้งสองข้าง เขาอยากรู้ว่าคุณชายตอบอะไรในจดหมายนั้นแต่ก็ไม่ได้เปิดดูอย่างถือวิสาสะ หลังจากออกไปเขาส่งจดหมายคืนไปให้เซียวเซียวและกลับไปยังเรือนของหลงจิง ทหารที่ล้อมจวนตระกูลหลงไว้ไม่ได้ขยับ ส่วนพวกผู้หญิงและเด็กที่ไร้ทางสู้ที่เหลือในจวนตระกูลหลงล้วนถูกควบคุมไว้รอการพิจารณาคดีขั้นสุดท้าย ในเวลานี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าความปรารถนาจะที่ขึ้นสู่บัลลังก์ของตระกูลหลงนั้นได้ล่มสลายไปเสียแล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ